ลายุโรปไปโกยเงินซาอุดิอาระเบียนะ กราบี้เวก้าจ่อซบอันอารีในครั้งนี้ Liverpool ล็อกเป้า2นักเตะหากเสีย Mohamed Salah ไปจริงๆในครั้งนี้ คูรูเซสกี้เผยเคยติ่งหงยุคเอลนิโยนะ แฟนหงยิ้มออก Liverpool ประกาศชัดไม่ขายซาลาห์เด็ดขาด
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันที่ทางฟาบิชิโอ โรมาโนเยี่ยวข่าวชาวอิตาเลียนระบุว่ากาบีเวก้ากำลังจะย้ายไปซบอันอารีหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวกับหลายทีมดังของที่ยุโรปนะ โดยการที่ทางกาบีเวก้ากองกลางดาวรุ่งของเชลตาบิโก้สโมสรในศึกลาลิกาสเปนแต่เตรียมที่จะย้ายไปอยู่กับทางอันอารีทีมในลีก สูงสุดของประเทศซาอุดิอาระเบียตามการรายงานจากทางฟาบิชิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังโดยดาวเตะวัย10 ปีรายนี้เพิ่งทำผลงานได้โดดเด่นกับทางเชลตาเมื่อฤดูกาลก่อนด้วยการทำไปได้ทั้งหมด 11 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์จากการลงเล่นในลีกทั้งหมด 36 นัดซึ่งนั่นทำให้ช่วงที่ผ่านมานั้นมีข่าวว่าหลายทีมดังในทวีปยุโรปเนี่ยอยากได้เขาไปร่วมทัพอย่างเช่น Liverpool นาโปลี chelsea และก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะเป็นต้นอย่างไรก็ตามล่าสุดนั้นกลายเป็นอันอารีที่กำลังจะได้เพชรเม็ดงามนี้ไปร่วมทัพทางที่ก่อนหน้านี้พวกเขาแทบจะไม่มีข่าวกับทางเวก้าเลยโดยที่ทางโรมาโนบอกว่าเชลต้าตอบรับข้อเสนอของอันอารีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าไม่ได้ระบุจำนวนเงินสักเท่าไหร่นักขณะที่ตัวเวก้าเองก็ตอบตกลงที่จะย้ายไปเล่นในย่านตะวันออกกลางแล้วด้วยซึ่งว่ากันว่ามาติอัส ราเย่กุนซือคนใหม่ของอันอารีเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เวก้ายอมไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้หากนี่เป็นความจริงมันก็จะทำให้เวก้าเป็นนักเตะรายที่ 8 ที่ย้ายมาจากทางทีมจากทวีปยุโรปมาเล่นให้กับทางอันอารีในช่วงสมัยนี้ต่อจากทางเอดูอาร์เมนดี้โรเบโต ฟิมิโน ริยัช มาเรส อันบรองแซงมัสซิแมง ฟรองคาซิเย่ โรแชร์ อีบาเนส และก็มาริช เคมิรัล สื่ออิตาลีตีข่าวว่า Liverpool เล็ง2แนวรุกไว้แล้วกรณีต้องเสีย Mohamed Salah ในช่วงปีหน้าหลังทีมซาอุดิอาระเบียพร้อมทุ่มเงินก้อนโตไปดึงเสริมทัพ โดยทางอันอาซิอัสทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบียตกเป็นข่าวว่าพร้อมทุ่มงบประมาณกว่า100ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 3,500 ล้านบาทเพื่อจะดึง Mohamed Salah ปีกคนเก่ง Liverpool ไปเสริมทัพให้จงได้โดยซาลาห์นี่ยังคงเหลือสัญญากับทางหงแดงอีก2ปีโดยคาดการณ์กันว่าเจ้าตัวนั้นจะอยู่ค้าแข้งที่แอนฟิลด์ต่อไปในฤดูกาลนี้แต่เมื่อถึงปีหน้าก็มีโอกาสเหมือนกันที่ตัดสินใจในการย้ายไปเล่นที่ในลีกซาอุดิอาระเบีย ขณะที่ทางการโชว์เมคาโตสื่ออิตาลีเองก็รายงานข่าวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมานะว่า Liverpool ล็อกเป้า2นักเตะที่เล็งมาแทนที่ซาลาห์ปีหน้าไว้แล้วได้แก่ทางซาเน่ปีกไบเยิร์นมิวนิกและก็เฟเดริโกเคียซ่าในรุ่นของทางจูเวนตุสสำหรับทางซาเน่ไว้เฉลี่ยรายนี้ยังเหลือสัญญากับทางเสือใต้อีก2ปีหลังเจ้าตัวนั้นย้ายมาจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปี 2020 โดยลงเล่นในทุกรายการไปแล้วทั้งสิ้น 135 นัดทำไปได้ทั้งสิ้น 40 ประตูกับอีก 37 แอสซิสต์ในครั้งนี้ โดยขณะที่เคียวซ่า วัย 25 ปีนะฮะมีสัญญาอยู่กับทางจูเวนตุสถึงปี 2025 โดยคาดการณ์กันว่าเจ้าม้าลายเนี่ยพร้อมจะปล่อยถ้าได้ข้อเสนอที่ดึงดูดใจมากพอหลังเจ้าตัวนั้นย้ายมาจากทางฟิออเรนติน่าตั้งแต่ช่วงปี 2020 นะ เดยันคูรุสกี้ตัวรุกท็อตแนมฮอตสเปอร์มานั่งถามตอบกับทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการนะฮะในเรื่องที่สาวกไก่หลายรายต้องประหลาดใจก็คือดาวเตะชาวสวีดิชครึ่งหนึ่งนั้นเคยเป็นแฟนบอล Liverpool มาก่อนโดยปีวัย 23 ปีรายนี้มีบทบาทมากยิ่งขึ้นในยุคของ H and Postecoglou ตำแหน่งรุกขวาโดยเจ้าตัวนั้นได้เปิดเผยนะว่าแรงบันดาลใจในการเล่นกีฬาชนิดนี้มาจากบิดาและก็เฟอร์นันโด ตอเรส ครั้งที่สวมเครื่องแบบของแดน Liverpool คนที่มีอิทธิพลต่อผมในด้านฟุตบอลมีมากมายเลยนะทั้งที่สาวที่ไปเล่นก่อนสมาชิกครอบครัวคุณพ่อที่บ้าฟุตบอลเป็นอย่างมากเพื่อนฝูงที่หวดลูกหนังมาด้วยกันเพราะมันคือกีฬาแห่งมิตรภาพมากมายจริงๆส่วนนักเตะคนโปรดที่ทันติดตามผลงานยกให้เฟอร์นันโด ตอเรสเมื่อครั้งหนึ่งเล่นกับทาง Liverpool โดยถามว่าช่วงเวลาไหนที่ผิดหวังที่สุดก็คงจะเป็นตอนที่เล่นฟุตบอลออกแล้วก็ผลไม่ออกอย่างที่ควรจะเป็นไม่ชนะเกมน่าจะเป็นเรื่องที่ปวดใจที่สุดแล้วของคนทั้งโลกโดยคูรูเซสกี้เนี่ยเพิ่งจะโดนใช้ออปชั่นซื้อขาดจากทางจูเวนตุสเสนอราคาอยู่ที่ 25.6 ล้านปอนด์สัญญายาวจนถึงมิถุนายนปี 2028 ในครั้งนี้กันเลยทีเดียวนะ เอาแล้วยังไง Liverpool มีจุดยืนชัดเจนที่จะไม่ขาย Mohamed Salah ดาวยิงคนสำคัญชาวอียิปต์ท่ามกลางกระแสที่ตัวนักเตะเองนั้นกำลังได้รับความสนใจจากทางอันจิอาชสโมสรชั้นนำในศึกซาอุดิโปรลีกตามการรายงานจากทางฟาบิซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่เชื่อถือได้วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้ไลฟ์สื่อดังรายงานตรงกันเลยนะว่าอันจิอาชเนี่ยกลับมาให้ความสนใจในตัวของซาร่าอย่างจริงจังอีกครั้งและก็พร้อมทุ่มมูลค่าค่าเหนื่อยให้นักเตะสูงที่สุดเป็นหน้าประวัติศาสตร์สถิติของซาอุดิอาระเบียเลยอย่างไรก็ตามล่าสุดทางโรมาโน confirm นะฮะผ่านทาง X นะผมหรือว่า Twitter ตัวใหม่ว่า Liverpool เนี่ยไม่มีความคิดที่จะเปิดการเจรจาใดๆและก็มองซาร่าเป็นนักเตะที่ไม่ได้มีไว้ขายนอกจากนี้โรม่าก็เสริมต่อว่าอันจิอาสเนี่ยพร้อมล่อใจซาร่าด้วยสัญญามูลค่ามหาศาลแต่หนทางเดียวที่ทางดาวเตะวัย 11 รายนี้จะอำลาทีมแอนฟิลด์ได้ก็คือการร้องขอในการย้ายทีมด้วยตนเอง สำหรับทางช่วงซัมเมอร์นี้อันจิอาชนะเสริมทัพด้วยผู้เล่นชื่อดังมากมายและหลายรายประกอบไปด้วยคาริมเบนเซม่า เอ็นโกโลกองเต้ โชต้ารวมไปถึงอดีตแข้งหงแดงอย่างทางฟาบินโญในครั้งนี้ กันโชแมคคาโต้สื่ออิตาลีตีข่าวว่า Liverpool เล็ง2แนวรุกอย่างทางลีรอยซาเน่ปีกบาเยิร์นมิวนิกและก็เฟเดริโกเคียซ่าแนวรุกกาจูเวนตุสไว้แล้วกรณีต้องเสีย Mohamed Salah กองหน้าชาวอียิปต์ไปหลังมีข่าวว่าทีมซาอุพร้อมทุ่มเงินก้อนโตดึงไปเสริมทัพซึ่งงานนี้อันจิอาชนะฮะทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบียตกเป็นข่าวว่าพร้อมทุ่มงบกว่า100ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อดึงซาร่าปีกคนเก่ง Liverpool ไปเสริมทัพให้จงได้โดยซาร่านี้ยังคงเหลือสัญญากับทางหงแดงอีก2ปีโดยคาดการณ์กันว่าเจ้าตัวจะอยู่ค้าแข้งที่แอนฟิลด์ต่อไปในฤดูกาลนี้แต่เมื่อถึงปีหน้าก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะตัดสินใจย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียนะ โดย Liverpool ก็ล็อกเป้า2นักเตะที่เล็งมาแทนที่ซาร่าในปีหน้าเอาไว้แล้วได้แก่ทางลีรอยซาเน่ปีกบาเยิร์นมิวนิกและก็เฟเดริโกเคียซ่าแนวรุกจูเวนตุสสำหรับทางซาเน่วัย 27 ปีรายนี้ยังคงเหลือสัญญากับทางเสือใต้อีกเพียงแค่2ปีหลังเจ้าตัวนั้นย้ายมาจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปี 2020 โดยลงเล่นในทุกรายการไปแล้วทั้งสิ้น 135 นัดทำได้ 40 ประตูกับอีก 37 แอสซิสต์ขณะที่ทางเคียซ่าวัย 25 ปียังมีสัญญาอยู่กับทางจูเวนตุสถึงปี 2025 และคาดกันว่าเจ้าม้าลายนั้นพร้อมจะปล่อยถ้าได้ข้อเสนอที่ดึงดูดใจมากพอหลังเจ้าตัวนั้นย้ายมาจากทางฟิออเรนติน่าตั้งแต่ช่วงปี 2020 ในขณะนี้ โดยกันที่ทางมาริซิโอ โปเชตติโนผู้จัดการทีม chelsea ให้สัมภาษณ์เหน็บนะฮะเจเกนคอฟนายใหญ่ Liverpool เรื่องที่เคยวิจารณ์เรื่องการทุ่มเงินก้อนโตหลายร้อยล้านปอนด์กับนักเตะเพียงแค่คนเดียวแต่ทางหงแดงเองก็กลับพร้อมพยายามทุ่มเงินระดับ100ล้านปอนด์เพื่อจะหวังเซ็นสัญญากับทางมอยเซส ไกเซโดแต่ไม่สำเร็จเพราะนักเตะอยากจะไปเล่นกับทาง chelsea มากกว่าโดย chelsea ทุ่มเงินเป็นสถิติวงการลูกหนังเมืองผู้ดีเลยนะฮะจำนวนกว่า115ล้านปอนด์ซึ่งรวมรายได้อื่นๆอีก15ล้านปอนด์เพื่อจะคว้าตัวสตาร์ทีมชาติเอกวาดอร์มาจากทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนทั้งที่ก่อนหน้านั้นทีมนกนางนวลยอมรับข้อเสนอ111ล้านปอนด์จากทางหงแดงแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับในยุคที่ทางท็อดโบรีเข้ามาบริหารสโมสรพวกเขาดันโดนวิจารณ์อย่างหนักเรื่องการใช้เงินในการเสริมทัพจำนวนมหาศาลอย่างไรก็ตามโปเชตติโนเองก็ออกโรงปกป้องต้นสังกัดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะนอกจากนี้พอชยังพูดจาแขวะครอปนะฮะที่เคยลั่นวาจาเมื่อปี 2016 ว่าไม่ทุ่มเงิน100ล้านปอนด์เพื่อนักเตะเพียงแค่คนเดียวแต่สุดท้ายเจ้าตัวนั้นก็ออกมาขอโทษว่าคิดผิดในเรื่องดังกล่าวหลังเคยพยายามจะทุ่มซื้อไกเซโดมากกว่า100ล้านปอนด์มาแล้วในช่วงเสมอนี้ผมเคยเห็นคล็อปพูดว่าจะไม่ทุ่มเงิน100ล้านปอนด์เพื่อนักเตะเพียงแค่คนเดียวหรอกนะหลังจากนั้นพวกเขาก็ยื่นข้อเสนอ100ล้านปอนด์และเขาก็บอกว่าโว้ผมทำผิดพลาดอะไรเนี่ยและทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมดแล้วพอชได้กล่าวก่อนจะนำทีมลงเตะพรีเมียร์ลีกในช่วงสัปดาห์นี้ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกๆครับ